สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ก็ถ้าเจอเบียร์ก็ต้องเจอกับของกินลำๆของกินอร่อยอร่อยนะเจ้า วันนี้กินแกงหน่อนะเจ้า แกงหน่อไผ่หวาน อ่า คลิปก่อนหน้านี้ก็คือทำให้ท่านผู้ชมพอแล้วนะเจ้า มาห้อมอู้กันเยอะแล้วเนาะ หิวเพราะว่ามันหอมๆฮ้อนๆนะเจ้า แล้วก็เบียร์จะกินกับ เดี๋ยวก่อน <laughs> พอดีเบียร์เปิดพัดลมเอาไว้ กินกับพริกป่นมะแขว่นนะเจ้า ใส่เกลือกับชูรสเข้าไป หอมๆ เดี๋ยวเรามาซดน้ำกันก่อนเนาะ ถ้ามีเสียงพัดลม อ่า แทรกหรือว่ากวนเข้ามาก็ กลเนาะ เขาห้องจะได้ <laughs> อุ้มชัดปีวันเป็นห้องจะได้เสียงพัดลมดังอีกเจ้า ก็ต้องขอสมมาอภัยด้วยนะเจ้า อื้อหือ เดี๋ยววันนี้เรามากินกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวสิบบาท พี่วันเปิ้นกิน กินอิ่มไปแล้วเจ้า โอ้ย พัดลม มา จำจะอีเลยเนาะ อืม หอมมาก อืม พริกป่นมะแขว่น ขออนุญาตวางตรงนี้ อย่าปิ้นไปไหนเนอะ <laughs> ขออนุญาตใจมือด้วยนะเจ้า อืม หน่อ กรุบกรุบกรุบ ล้ำขนาด พริกป่นมะแขว่น มันเป็นอีหยังที่ล้ำขนาดเจ้า กรุบกรุบ อันนี้เป็นหน่อใต้ดิน หน่อใต้ดินก็มี หน่อบนดินก็มี มาเจ้ากินด้วยกันเจ้า เปิดพัดลมใส่ คนก็ฮ้อน แกงหน่อก็ฮ้อน จิ้มกับพริกป่นมะแขว่นเลย อืม มัน หอมผักอีตู่แล้วก็นัวน้ำปลาร้าขนาดเลย นี่ จำไปจะอี อืม น้ำย้อยปากเลย แกงใส่ ผักอีตู่แล้วก็ยอดน้ำเต้าแล้วก็เฮ็ดเจ้า
ภาษาเหนือเอิ้นว่าผักกำก้อ
ภาษาเหนือผักกอมก้อเนาะพี่วันเนาะ
อืม บ่ต้องอู้ภาษาเหนือต้องอู้ภาษาเหนือ
ถ้ากำใต้เป็นห้องอิ่มคิมขาว กำมันแต่หมูค่ะเป็นห้องจื้อ อืม กำเขาแน่นอน
ลดความอ้วนตัวพักก็เลยพูดอย่าง
มันเป็น <coughs> หน่อสดอะนะเจ้าไปขุดเอง ทำเองทุกอย่าง ยกเว้น ปลูกเอง ไปเอาจากสวนน้องเคยมาเจ้า กินบะสุภาพจะได้ก็ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้า ยอดน้ำเต้า กรึบหมัก กรึบกรึบกรอบกรอบ แรงมาแล้วก็จะมีเสียงนกฮ้อง จิ๊ดจิ๊ดแจ๊ดแจ๊ด นกจะมามีอยู่หน้าบ้านเจ้า มีรัง รังนกมีประมาณสามสี่รังอยู่หน้าบ้าน จำเข้าไปแต่แต่ <coughs> เจริญอาหารมากเจ้า อืม จานใหญ่แต่ใหญ่บ้าง เหลือน้อยเดียว ได้หม้อใหญ่เลยนะเจ้า เริ่มจะอิ่มแล้วเจ้า เริ่มจะอิ่มแล้วจะอิ่มแล้ว ข้าวเหนียว เหลืออีกนิดนึง น่าจะได้กินกับแกงหน่อในอีกคาบหนึ่งนะเจ้า มาเอาใต้ดินอีก อีกรอบหนึ่ง อีกกำหนึ่งหน่อใต้ดินเจ้า มันมีทั้ง รสหวานรสกรอบ เวลาเคี่ยวแล้วมันกรุบกรุบกรุบ มันจะเพลินขนาดนะเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ กินข้าวเหนียวเนาะกับแกงหน่อไผ่หวาน แล้วก็ พริกป่นมะแขว่นเจ้าหอมๆเจ้านี่ สำหรับคลิปนี้นะเจ้าเบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เตยนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งให้เตยนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาด คลิปต่อๆไปของช่องของ อ๋อวันเบียร์ พากินพาเที่ยวเจ้า อู้ยังมาติดปากเตยเนาะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ วันเบียร์ พากินพาเที่ยวนะเจ้า เบียร์ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้เตยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า